สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Corniche Heritage Chronograph ตัวหน้าปัด Diamante Speciale รุ่นที่ สอง เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Corniche เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่องเรานี้รีวิวไปหลายเรือนมากๆนะครับ โดยที่ Corniche เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ปกติจะมีนาฬิกา Limited เนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ คือเขาจะมีคอลเลคชันพื้นฐานอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็จะมีการทำรุ่นพิเศษหน้าตาสีพิเศษเนี่ยออกมาขายรอบนึงก็ร้อยเรือน สองร้อยเรือน สามร้อยเรือนก็แล้วแต่รอบกันไปนะครับ ก็จะมีวนมาให้เราเลือกซื้อเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยจะมีความพิเศษมากกว่าตัวอื่นๆพอสมควรเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Diamante Speciale รุ่นแรกนี่แหละ มันเป็นนาฬิกาที่หน้าตาจะมาคล้ายๆแบบนี้ คือเป็นนาฬิกาสไตล์ chronograph แล้วก็ดูมีความย้อนยุค แต่ว่าสีหน้าปัดเนี่ยเป็นสีแซลมอนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นนาฬิกา limited เรือนที่น่าจะขายเร็วที่สุดของ Corniche แล้วอ่ะ เรียกได้ว่า สอง วันเองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ สองถึงสามร้อย เรือนนี่คือเกลี้ยงเลยนะครับ ทางแบรนด์ Corniche เองก็น่าจะตกใจไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วก็แบบไม่คาดคิดว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้มาก่อนนะครับเขาก็โซเอาไปอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็หลังจากนั้นอีกพักหนึ่งอ่ะก็มีการออกรุ่น สอง ของเรือนนั้นมานะครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนหน้าปัดแล้วล่ะจากตัวแซลมอนกลายมาเป็นสี ice blue แบบนี้แทน ซึ่งก็จะดูมีความโดดเด่นแตกต่างกับตัวแซลมอนพอสมควรเลยนะครับ คือจากเดิมเนี่ยตัวปกติของ Corniche นะเขาจะมีการเล่น tachymeter แบบอีกสไตล์หนึ่งอ่ะที่มันจะไม่เหมือนเรือนนี้นะครับ คือเดี๋ยวผมขึ้นรูปเทียบให้ดูเลยดีกว่าชัดๆน่าจะได้เห็นเลยว่าตัว Limited เนี่ยมันจะมีการดีไซน์ตัวขอบด้านนอกต่างกับตัวธรรมดาพอสมควรเลย ซึ่งทำให้ตัวเนี้ยมันดูแบบมีความพิเศษมากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สเกลเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันเข้ากับสีสันหน้าปัดเข้ากับสไตล์การวาง marker มากๆเลยนะครับ โดยที่ตัว marker ของเขาเนี่ยพวกตัวเลขนะก็จะใช้สไตล์แบบ Breguet Numeral แบบนี้นะ ที่พูดว่า Breguet Numeral หรือว่าแปลว่าตัวเลขสไตล์ Breguet เนี่ยมันก็เป็นที่มาจากแบรนด์ Breguet ที่เรารู้จักกันดีนี่แหละนะครับ คือแบรนด์ Breguet เนี่ยเขาเป็นผู้บุกเบิกการใช้ตัวเลขแบบนี้อยู่บนนาฬิกาเขาอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆแบรนด์ในยุคใหม่นะครับ ถ้าเกิดอยากจะทำให้นาฬิกามันคลาสสิก แล้วก็อยากใช้ตัวเลขที่มันดูแบบมีประวัติศาสตร์ ดูเท่ๆ ดูมีความวินเทจอ่ะ เขาก็จะใช้ตัวเลขแบบนี้ในสไตล์ Breguet กันเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ดูมีความย้อนยุค ดูมีความสวยงามมากๆนะครับ ดูคลาสสิก ดูแพงมากเลยอ่ะ ส่วนตัวสีหน้าปัดเนี่ยเป็นสีที่จริงๆจะออกแบบไปทางฟ้าๆอ่อนๆนะครับ ดูแบบ soft ๆนวลๆมากนะ คือเป็นสีโทนสว่างมากๆนะครับ แล้วก็ตัว sub-dial เนี่ยจะมีการเล่นสีฟ้าที่แบบมันจะมีการ sunburst มากขึ้นนิดนึงด้วย เวลาตกกระทบกับแสงออกกลางแจ้งเนี่ยมันก็จะอ่อนลงไปอีกนะครับ คือเป็นฟ้าเฉดที่กำลังแบบ soft ๆอ่ะ ดูไม่ได้รุนแรงมาก ไม่ได้เด่นมากนะครับ แต่ว่าเวลาเข้าที่ร่มบางที่นะ เวลามันแบบหันไปเจอแสงแดดแบบเนี้ย มันก็จะติดเป็นฟ้าเยอะหน่อยเหมือนกันนะ ก็จะมีความเข้มขึ้นแล้วแต่สภาพแสงนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโทนที่สวยเลยนะครับ เฉดกำลังดีเลย ตัวเข็มจับเวลาก็ให้มันเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเรือนนี้เป็นเครื่อง Seiko นะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องแบบไฮบริดนะ เวลาจับเวลาเนี่ยเข็มจะกวาดเนียนๆแบบนี้นะครับ ก็จะกวาดแบบเหมือนกับนาฬิกา auto เลย ซึ่งถ้าเกิดเรากดหยุดแล้วก็กด reset นะครับ เข็มมันก็จะวิ่งกลับเข้าไปเหมือนกับนาฬิกา mechanical ทั่วไปเลย แต่ว่าจริงๆเรือนนี้มันก็เป็นเครื่องควอตซ์อยู่แล้วก็ใส่ถ่านปกตินะครับ แต่พอดีว่าเขาอะตัดตัวเข็มวินาทีออกไป ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นนาฬิกาเรือนนี้มันเดินแบบเป็นทิกทิกทีละวิอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ทำให้นาฬิกามันดูมีความแบบเป็น mechanical ดูเป็นเครื่อง auto อ่ะหลายๆคนน่าจะชอบเลยนะการดีไซน์แบบนี้ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็น sub-dial ที่เอาไว้ดูเวลาในหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นการจับเวลา หกสิบ นาที ก็ใช้งานคู่กับเข็มจับเวลา chronograph รายละเอียดการใช้งานก็ถือว่าไม่ได้ต่างอะไรกับรุ่นปกตินะครับ ต่างกันแค่เรื่องหน้าตานี่แหละที่แบบผมว่ามันทำดีขึ้นเยอะเลย ส่วนต่อมาที่เป็นส่วนที่มันมีการพัฒนาชัดเจนมากๆนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของตัวกระจกนะ คือเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าเวลาผมแบบไม่ได้หมุนเจอแดดจังๆอย่างเงี้ย จะเห็นว่ากระจกมันหายไปเลยนะ เห็นแค่หน้าปัดเลยนะครับ คือกระจกดูเคลียร์มากนะครับ สาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขามีการเคลือบ anti reflect coating มามากขึ้นด้วยนะ คือถ้าเกิดเป็น Corniche รุ่นปกติเนี่ย ถ้าเกิดเราดูสเปคเขานะครับ กระจกเขาจะเป็น sapphire crystal ธรรมดาเลย แล้วก็จะมีการเคลือบ anti reflect coating เนี่ย หรือว่าสารกันแสงสะท้อนเนี่ยมาประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ผมว่ามันตัดแสงได้ใช้ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่ารุ่นพิเศษเนี่ยสเปคเรื่องกระจกเขาจะแบบอลังการขึ้นไปอีกอะเขาจะระบุไว้เลยว่าเป็น Double Anti Reflect Coating นะครับ ก็คือแบบเคลือบไว้สองชั้นนะครับ ซึ่งก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นข้างหน้ากระจกชั้นหนึ่งแล้วก็ด้านหลังกระจกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเคลือบสารลดรอยนิ้วมือไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะ เพราะว่าเวลาเราเห็นหน้าปัดใสๆแบบนี้ แล้วแบบเวลาผมเอานิ้วไปจับอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาทั่วไปนะ มันจะเห็นรอยนิ้วมือชัดเจนมากๆแล้วนะครับ แต่อันเนี้ยด้วยความที่แบบมันโอเค มันตัดแสงสะท้อนได้ดีด้วย แล้วมันก็เคลือบ anti fingerprint ไว้ด้วยเนี่ยมันก็จะแทบไม่เห็นรอยนิ้วมืออยู่บนหน้าปัดเลยนะครับ หน้าปัดมันสว่างด้วยแหละ มันก็เลยช่วยได้อีกแรงหนึ่งอะซึ่งถ้าเกิดลองไปเทียบกับตัวพวกหน้าปัดสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเอานิ้วผมอะที่มันมีไขมันเกาะอยู่บ้างตามธรรมชาตินะครับ ไปแตะเข้าไปแบบนี้นะ เราก็จะเห็นเลยว่ามันจะขึ้นมาโอ้โหเนี่ยชัดเจนมากนะครับ เป็นรอยนิ้วมือแบบชัดๆเลย ซึ่งถ้าเกิดผมเอานิ้วเดียวกันนี่แหละไปแตะบนตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะว่า มันก็จะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งต่อให้เราซูมเข้าไปใกล้ๆนะ มันก็จะเหมือนแบบโอเค เห็นเป็นเงาลางๆนะครับ แต่ว่าด้วยความสว่างของตัวหน้าปัดนะครับ ด้วยความที่แบบมันมีการตัดแสงสะท้อนเนี่ย ถ้าเกิดมองไกลๆอย่างเงี้ย มองในระยะใช้งานอะเราจะแทบไม่เห็นเลยนะครับ เปรียบเทียบกันกับเรือนนี้นะ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าโอเค เวลาหมุนเจอแสงนะครับ เล่นมุมซ้ายมุมขวาเนี่ยจะมาชัดเลย แต่ Corniche เนี่ยก็เรียกว่าเคลือบมาให้แบบโอเคอ่ะ คืออาจจะแบบไม่ได้กันรอยนิ้วมือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะ เพราะเราก็ยังเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าช่วยเหลือในการใช้งานได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าในการใช้งานปกติในสภาพแสงปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะเคลียร์มากๆเลย ส่วนขนาด case size ก็ตามมาตรฐานเลยนะครับ ประมาณ สามสิบเก้า มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด มิล ส่วนฝาหลังก็เป็นรูปต้นไม้มาแบบนี้นะครับ ก็ดูมีความแบบเป็นต้นไม้ยุโรปอะไรแบบนี้สวยงามดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้โชว์เครื่องอะไรมา ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยเรือนนี้ทำได้ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับ ก็โดนน้ำแช่น้ำได้นิดหน่อยนะครับ น้ำหนักตัวเรือนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด กรัมนะครับ ถัดมาเนี่ยคือเรื่องของสาย คือสายเนี่ยสังเกตดูนะว่าผมอ่ะยังไม่ได้แกะซีลตรงนี้ออกเลย เพราะว่าผมไม่ได้ใช้สายตัวนี้นะครับ คือสาย Corniche เนี่ยต้องบอกว่าหลาย ๆ เรือนของเขาอ่ะมันจะเป็นสายที่ยาวนะครับทำให้ผมอ่ะใส่ไม่ได้นะ และผมก็ไม่ค่อยอยากจะเจาะรูเขาเท่าไหร่อ่ะ ดังนั้นเนี่ยสายเส้นนี้ในการใช้งานจริงผมจะถอดเก็บไว้เลย แล้วก็ใช้สายเส้นอื่นแทน ซึ่งมาดูคุณภาพกันก่อนนะครับ จริง ๆ มันเป็นสายหนังวัวนะ แล้วก็ปั๊มลายจระเข้มา แล้วก็เขามีการตั้งใจเคลือบให้มันมีความเงาประมาณนึงอ่ะ ดูแบบ glossy มากๆนะครับ ซึ่งผมว่าเป็น texture สายที่เข้ากับนาฬิกาดีนะ มันดูส่งเสริมความวินเทจความย้อนยุคให้กับนาฬิกาได้ดีนะครับ แล้วก็ผมอ่ะเคยลองเอาสายสีแบบน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆมาเปลี่ยนดูแล้วเนี่ย ทีแรกคิดว่าเออมันน่าจะเข้ากับนาฬิกาดีอ่ะเพราะว่าหน้าปัดเนี่ยมันเป็นสีฟ้านะครับ มันก็ต้องเข้ากับสายโทนเดียวกันสิ ปรากฏว่าพอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเหมือนมันไม่ค่อยเข้าอะนะครับ กลายเป็นว่าสายสีดำอย่างเงี้ยสายหนังจระเข้ในแนวเนี้ยเข้ากับหน้าปัดโทนสี ice blue แบบเนี้ยได้ดีกว่าสายน้ำเงินซะด้วยนะครับ คือมันจะดูมีความตัดสีกันอะดูเป็นสีที่มันส่งเสริมกันดีนะครับ ไม่ได้กลืนกันมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ความสว่างนะครับ อยากให้ตัวนาฬิกามันดูสดใสขึ้นอะลองเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินก็ได้นะ feeling มันจะแบบคนละแบบกันเลยอะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ตอนเนี้ยผมใส่รูสุดท้ายของตัวสายแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะว่า Corniche ก็จะมีปัญหาเดิมๆแหละนะครับ ตัวบานพับของสายอ่ะมันจะแทงมาอย่างเงี้ย คือมันแทงมาจนแทบจะสุดฝั่งตรงนี้อยู่แล้วนะครับทำให้ผมจะรู้สึกว่ามันใส่ไม่ค่อยสบายเลย เพราะว่าบานพับมันจะเบียดข้อมือผมด้วยอ่ะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็บ่นกันมาตลอดนะ ก็หวังว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมีตัว option สายสั้นสายยาวอะไรแบบนี้ให้เลือกใส่ใช้งานนะครับ ซึ่งจริงๆสายประมาณนี้ผมยังพอใส่ได้นะ แต่ว่ามันจะหลวมแบบคลุกคลิกคลุกคลิกบนข้อมือผมนิดนึงอ่ะ ประมาณว่าสอดนิ้วเข้าไปได้นิ้วหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็เป็น feeling ที่ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเป๊ะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าให้ดูเป็นไอเดียก่อนนะสำหรับคนที่ใส่ใช้งานได้ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ก็สีสันนี่คือแบบสวยมากนะ คือหน้าปัดแบบนี้ถ้าเกิดแบบไม่ได้ลองขึ้นข้อไม่ได้มาจับดูตัวจริงอะ่ะ เราจะรู้สึกเฉยมากๆเลยนะครับ เอาจริงๆนะ เวลาผมเห็นรูปครั้งแรกอะตอนที่จะกดสั่งมาจากเว็บเขาอะนะครับ ผมยังคิดเลยว่า เอ๊ะ มันจะ มันจะสวยไหมเนี่ย คือดูแล้วแบบมันวัดดวงมากๆเลยอะดูจากรูปก็ยังไม่ได้อินอะไรมากนะครับ ขนาดของมาส่งแล้วอะผมเปิดกล่องมาแล้วมันมีพลาสติกอะอย่างเงี้ย เป็นพลาสติกใสอย่างเงี้ยซีลอยู่อะผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูแบบ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ แต่แค่พอแกะพลาสติกออกเท่านั้นแหละนะครับ คือแบบโอ้โห มัน เล่นแสงมันดูมีความเป็นสีฟ้าๆดูสวยมากๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ตัวจริงอ่ะสวยกว่าที่คิดเยอะเลย ถือว่าเซอร์ไพรส์เลย ส่วนเรื่องของสายเนี่ยก็ถือว่า หน้าตามันก็ยังดูพอได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ดูหรูจัดๆมากอะ่ะ คือด้วยความที่มันเป็นสายหนังวัวนะครับ มันก็จะมีความแบบรู้สึกได้ว่าเป็นหนังวัวนิดนึงอะ่ะ มันยังไม่ได้เนียนเป็นหนังจระเข้ขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่จะเอาเรือนนี้ไปใส่แบบหรูๆจริงจังจริงจังเลยนะครับ เปลี่ยนสายเลยนะครับ เอาสายหนังจระเข้แท้ๆมาใส่เนี่ยจะแพงขึ้นอีกเยอะเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเวลาเอาไปใส่ใช้งานเนี่ยผมจะใช้สายหนังของผมแทนนะ ผมไม่ใช้สายเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็เก็บไว้ยาวๆเลย สายที่ผมใช้ก็จะเป็นสายหนังจระเข้ที่มีความแบบเป็น semi-gloss หน่อยนะครับ ไม่ได้เงาแวบซะทีเดียวนะ ซึ่งขนาด lug size เรือนนี้ก็ ยี่สิบ มิลนะครับ นี่ออกมาก็โอ้โห เนี่ย มันต่างกันมากๆเลยนะครับ คือพอเปลี่ยนเป็นสายหนังจระเข้แท้ๆแล้วเนี่ย มันมีความแพงดูเป็นนาฬิกาแบบโหอย่างกับเรือนเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ดูหรูดูดีมากๆนะ ติดแค่สายจริงๆอ่ะเรือนนี้ที่ให้มามันยังแบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมเชียร์เลยนะครับ ใครที่อยากจะซื้อ Corniche เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่รุ่นนี้นะ Corniche ทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้แบบมันหรูขึ้นอ่ะ ไปลงทุนซื้อสายหนังจระเข้ดีๆมาสักเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็ สามพัน สี่พัน ห้าพัน น่ะ แล้วแต่งบนะครับ เวลาใส่ออกมาเนี่ยมันจะออกมาแบบอย่างเงี้ย คือสังเกตเห็นได้เลยว่าโหคนละเรื่องเลยนะครับ ความดูแพงความ match ความเข้ากันนี่มาเต็มมาสวยงามมากๆนะครับ ก็ทำให้มันเป็นนาฬิกาที่มันจะใส่แบบไปงานหรูๆงานทางการจัดๆดูแบบแต่งตัวเพิ่มความโดดเด่นให้กับข้อมือเราได้ไม่ยากเลยอะลองนึกภาพว่าใส่เป็นชุดสูทสีดำล้วน แล้วก็มีนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยแลบออกมาจากปลายเสื้อสูทอะโอ้โหมันจะแบบดูมีความมีสีสันนิดนึง แต่ก็ยังดูสุภาพดูมีคลาสดูสวยอะนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าชื่นชอบกว่าที่คิดนะ สีประมาณแบบนี้ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งตอนนี้เลยจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการหาซื้อมากกว่านะครับ เพราะว่าเรือนนี้มันก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่มันขายหมดเร็วมากนะ ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ก็โซเอาแล้วนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยอ่ะจริงๆเรามีตัวแทนจำหน่ายแล้วนะ ชื่อ Corniche Thailand นะครับเขาก็มีการนำเข้ามาด้วยนะ แต่ว่านำเข้ามาแป๊บเดียวเลย ผมยังไม่ทันถามเลยนะครับ ก็ขายหมดแล้วอ่ะ คือแบบไวมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดใครอยากจะได้รุ่น Limited ที่แบบหน้าตาดีๆอ่ะแนะนำว่าให้รีบทักไปที่ Corniche Thailand เลยนะครับ ก็ไปจองไปจ่ายตังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คืออย่างผมเองเรือนนี้ผมบอกกันเลยนะว่า ผมพยายามจะทักไปซื้อละ แต่ซื้อไม่ทันนะครับ สุดท้ายเนี่ยต้องไปกดมาจากเว็บต่างประเทศ เพราะว่าสต็อกในประเทศไทยกับสต็อกของเว็บต่างประเทศอ่ะมันแยกกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยแบบซื้อเข้ามาโดนภาษีภาษีนำเข้าอะไรกันไป ราคาก็แบบเท่ากับในไทยเลยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ก็ลงเอยแบบนั้นไปนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยเอาแบบรวม แวต รวมทุกอย่างแล้วเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับ ซึ่งอย่างในไทยก็จะขายประมาณสัก สองหมื่นเก้าร้อย หรือ ห้าร้อย นี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะ ราคาที่ผมซื้อมาใกล้กันมากๆเลยนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าราคาในไทยค่อนข้างจะโอเค แล้วก็เท่าๆกับการที่เรากดซื้อมาเองเลยนะ ไม่ได้ต่างกันมากเลย ซึ่งใครที่อยากได้สีนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามในการไปตามหาหรือว่าลองดูนะครับว่ามีใครเอามาปล่อยต่อไหมอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าในหน้าเว็บมันก็โซเอาไปเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็เชื่อว่าคนที่มีเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยอยากขายกันนะ น่าจะอยากเก็บกันนะ เพราะว่าหน้าตามันดูดีมากจริงๆนะครับ ก็ลองไปตามหากันดูได้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ